สวัสดีค่ะ น้องปริมนะคะ วันนี้น้องปริมก็จะมาเฉลยข้อสอบ TEDET วิชาคณิตศาสตร์สำหรับระดับชั้นป .สี่ นะคะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นข้อ แปด นะคะ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งวิธีคิดนะคะ ที่เราจะไม่ใช้สมการนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูโจทย์กันเลย เขาบอกว่า คุณปู่ของซาร่านะคะ อายุ เจ็ดสิบหก ปี แล้วก็อายุของคุณปู่เนี่ยน้อยกว่า สอง เท่าของอายุของคุณพ่อซาร่าเนี่ยอยู่ สี่ ปีนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าอายุของคุณพ่อเนี่ยเป็น สี่ เท่าของอายุซาร่านะคะ จงหาว่าซาร่าเนี่ยอายุกี่ปีนั่นเอง โดยข้อนี้นะคะเราจะใช้วิธีการบาร์โมเดลนะคะ อ่ะก็จะใช้วิธีการวาดเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนั่นเองมาเปรียบเทียบกันนะคะ เพื่อให้เราเห็นภาพ อ่ะมาดูก่อนเลยนะคะ ถ้าน้องปริมนะคะจะวาดเป็นเอ่อเส้นของคุณพ่อก่อนก็แล้วกันนะคะ จะได้ประมาณนี้อ่ะตามช่องประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าอายุของคุณปู่เนี่ยนะคะ น้อยกว่า สอง เท่าของคุณพ่อเนี่ยอยู่เอ่อสี่ปีนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่าถ้า สอง เท่าของอายุคุณพ่อนะคะอ่ะเราก็จะได้ว่ามันจะต้องต่อกันเป็นตรงนี้เนี่ยเราว่าเราว่าเป็นสี่ช่องนะคะ ดังนั้นถ้าสองเท่าก็จะต่อกันเป็นแปดช่องอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะวาดรูปแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นั่นเอง ตรงนี้นะคะที่เป็นสีชมพูเนี่ยจะเป็นสองเท่าของอายุคุณพ่อนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัว แล้วก็เขาบอกว่าคุณปู่ของซาร่าเนี่ยอายุ เจ็ดสิบหก ปีอ่ะแล้วก็วาดอายุคุณปู่ซาร่าเลย ซึ่งก็จะน้อยกว่าแท่งของพ่อนะคะ อยู่นิดหนึ่งอ่ะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจากโจทย์เขาบอกว่าคุณปู่อายุน้อยกว่า สอง เท่า อันนี้ สอง เท่าของอายุคุณพ่อนะคะ ประมาณนี้ อยู่ สี่ ปีแสดงว่าส่วนเล็กๆตรงนี้นะคะอ่าส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าเป็น สี่ ปีนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะคะเขาบอกมาแล้วว่าอายุของคุณปู่ซาร่าเนี่ยแท่งสีเขียวตรงนี้นะคะเป็น เจ็ดสิบหก ปี ดังนั้นเราก็จะได้ว่า รวมกันแล้วเนี่ยจะเป็น แปดสิบ ปีนะคะ ซึ่ง แปดสิบ ปีนี้เนี่ยสังเกตเห็นว่าความยาวตรงนี้นะคะอ่ะความยาวตรงนี้ ที่เป็นของคุณปู่นะคะ จะยาวประมาณนี้นั่นเอง เมื่อรวมกับ สี่ ปีที่เป็นความยาวเล็กๆ ตรงนี้แล้วเนี่ย จะรวมกันได้เป็นเท่ากับอายุ สอง เท่าของอายุคุณพ่อนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะเราก็จะได้ว่า สอง เท่าของอายุพ่อนะคะ ก็จะมีค่าเป็นเอา เจ็ดสิบหก นะคะ มาบวกกับ สี่ นั่นเอง เราก็จะได้เป็นเอ่อแปดสิบ ปีนะคะ อ่า ได้ประมาณนี้เลย แปดสิบ ปี เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า พ่อเนี่ยนะคะจะอายุ อายุก็เอา แปดสิบ นะคะมาหารด้วย สอง เลย เราก็จะได้ว่าพ่อนะคะจะอายุเป็น สี่สิบ ปีนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค ต่อมานะคะ เราจะมาดูที่อายุซาร่า เพราะว่าเขาถามหาอายุซาร่านะคะ พ่อเนี่ยอายุเป็นสี่เท่าของอายุซาร่า ดังนั้นนะคะซาร่าอ่ะถ้าเราจะว่าเป็นบาร์โมเดล อันนี้เนี่ยจะเป็นสี่ส่วนอยู่แล้วนะคะ สี่เท่าแสดงว่าซาร่าก็จะมีอายุเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของอายุคุณพ่อนั่นเองอ่ะใช้เป็นสีม่วงนะคะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากหาอายุซาร่าตรงๆเลยก็คือสามารถเอา สี่สิบเนี่ยมาหารด้วยสี่ได้เลยนะคะ อ่ะแล้วก็จะได้ดังนี้เลยนะคะ ว่าอายุซาร่าเนี่ยก็จะเป็นเอา สี่สิบ นะคะ มาหารด้วย สี่ เลยค่ะ อ่า ก็จะได้เป็น ก็จะได้เป็น สิบ ปีนั่นเองนะคะ โอเค อ่า ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ค่าของอายุซาร่าแล้ว ข้อนี้เราก็จะตอบว่า สิบ ปีเลยค่ะ ก็จะได้คำตอบเท่ากันเลยนะคะ กับวิธีวิธีที่ใช้เป็นสมการนั่นเองค่ะ อ่า ดังนั้นนะคะ ข้อนี้เราก็จะตอบว่าซาร่าเนี่ยอายุ สิบ ปีนั่นเองค่ะ